ก่อนที่ทุกคนจะได้รับชมลุคที่แต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe ของช่อง Miukul นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากกุลนะคะ แล้วก็ไปชมลุคนี้กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลง skincare ให้ทุกคนดูว่าช่วงนี้เราใช้อะไรบ้างนะคะ ก็อันนี้ก็กลับมาใช้ตัวนี้ให้หมดก็คือเป็นโทนเนอร์ของ Laneige นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นเอ่อแพ็กเกจสูตรเก่านะ ซึ่งรู้สึกปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนสูตรใหม่แล้ว เป็นขวดอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่า เราจะใช้ให้หมด ช่วงนี้เรารู้สึกว่าหน้าเราค่อนข้างที่จะเริ่มโอเคขึ้น แต่ก็ยังแบบมีรอยสิวนิดนึงอะไรอย่างนี้ โทนเนอร์ของ Laneige สูตรนี้มาก เพราะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นเข้าผิวได้ดีมาก แล้วก็ค่อนข้าง fresh ดีชอบ ก็จะลงเซรั่มนะคะ แต่ก่อนลงเซรั่มหลักเราใช้ตัวนี้หมดแล้วทุกคน เหลือนิดเดียวเอง อันนี้เป็นของอ่า TheFaceShop นะคะ เป็น Face เอ่อ ไม่ใช่ Face First Serum นะคะ เป็นตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ skincare ต่างๆ เซรั่มต่างๆ ที่เราใช้เข้าไปอ่ะ มันจะทำให้มันเห็นผลเร็วขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะช่วยเรื่อง anti aging ชุ่มชื้น หน้า bright ขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะตัวที่เราชอบมากๆ แล้วเราก็แนะนำว่าถ้าใครอยากซื้อให้ผู้ชายใช้หรือเพื่อนเพื่อนชายอย่างเงี้ย ตัวนี้เราเชื่อว่าผู้ชายใช้ได้แล้วดีมากๆนะคะ ก็แนะนำตัวหนึ่งเลย ก็เป็นใช้ตัวนี้ค่ะ YEHWADAM นะคะ ตัวนี้สีชมพู สีรุ่นที่แบบผิวฉ่ำ glow นะคะ ช่วงนี้ skincare เราก็จะไม่ค่อยเปลี่ยน เพราะว่าใช้จนหมดแล้วค่อยเปลี่ยน หรือแบบเอาตัวอื่นมาเสริมอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะใช้ประมาณนี้ ผิวมันก็จะแบบชุ่มชื้น แต่ช่วงนี้อากาศจะเย็นมาก บ้านเราแบบโอ้เย็น ลมดีมาก ดีจนหนาวเลย <laughs> นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะขอลง emulsion นิดหน่อยนะคะ จริงๆปกติ emulsion เราไม่ค่อยได้ใช้ แต่แค่ว่า แล้วแต่วัน บางวันที่รู้สึกว่า เฮ้ย แค่นี้ไม่พอ เราก็จะเสริมตัว emulsion เข้าไป นี่ก็เป็นของ Laneige เช่นกัน ยิ่งเก่าแล้วก็สูตรเก่านะคะ ตัวนี้ ตัวที่เป็นครีมน้ำนมนะคะ ซึ่ง eye cream ที่เราใช้ก็จะเป็นตัว l'occitane ตัวนี้นะคะ Eye Balm ของเขา อันนี้เราเพิ่งสังเกตมาหลังๆนะว่ามีช่วงหนึ่งที่เราบอกว่าเราใช้ตัวเนี้ยช่วงแรกๆอะไรเงี้ยใช้มาสักพักหนึ่งอะไอ้เรื่องรอยยังไม่ได้แบบสังเกตว่าเอ้ยมันช่วยนะ แต่แต่ตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันช่วยเพื่อมันช่วยจริงๆเรื่องรอยนะคะ แต่แค่ว่ามันอาจจะกว่าจะเห็นผลอาจจะนานนิดนึงนะคะ อาจจะแบบไม่ได้เห็นเร็วขนาดนั้น มันช่วยให้ประคองให้ริ้วรอยเราอะมันไม่ชัดขึ้นนะคะ มันดีขึ้นแล้วก็ลดใต้ตาดำดี ชุ่มชื้นดีมาก ชอบชอบ เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำ คุ้มมาก นี้เราจะใช้ของอ่า YEHWADAM สีม่วง อันนี้เป็นตัว sample ที่เราได้มานะคะ แล้วก็ ใช้ในนี้เลย จริงๆครีมตัว sample ใช้ได้นานมากเลยนะ เพราะว่าเราใช้นิดเดียวจริงๆ เราไม่ได้ใช้เยอะเพราะมันเข้มข้นมาก เลย makeup ในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นการแต่งหน้าที่แบบว่า เราอยากได้ธีมที่แบบมีความแบบมีความแบบสีสดใส สีออกแดงนะคะ เราก็เลยจะแต่งโทนแดง อาจจะผสมชมพูนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้จะใช้ตัวนี้กันแดดนะคะ หนึ่ง เรารู้สึกอยากกลับไปใช้พวก cushion รองพื้นอีกแล้วสิ ช่วงนี้หลังๆเรามาหันมาใช้พวก เอ่อรองพื้นที่เป็นขวดปั๊มมากกว่า จะไม่ค่อยใช้ cushion นะคะ ก็คือหยุดใช้มานานพักใหญ่แหละ เพราะว่ายังไม่เจอ cushion ที่เราชอบ อันที่ชอบก็ รู้สึกเหมือนของเลิกผลิตไปแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เลยหยุดใช้นะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วการลงกันแดดนะคะ หนึ่งนะ matte ไม่นิดอะแต่เราใช้แค่นิดเดียวนะคะ เราจะใช้ของตัวกิโกะนะคะ ตัวนี้กิโกะอิสรีสูตรสำหรับแบบ long last ติดทนบางเบา มิมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะนะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่า ต้องการปกปิดอะไรขนาดนี้ แต่จริงๆก็คือแต้มทีละฝั่งเราค่อยเกลี่ยนะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้าง เซ็ตตัวเร็วพอสมควร ไม่ลงเยอะนะ ที่เหลือก็เช็ดออก เพราะว่าถ้าลงเยอะกว่านี้มันจะหนานะคะ เราแนะนำว่า ถ้าอยากได้งานผิวที่ matte แล้วสุยังสวยอยู่ ยังมีความแบบโอเคขึ้นนะคะ ยังแบบว่านั่นอยู่ก็แนะนำว่าให้ลงแค่นิดเดียวพอ ไม่ต้องลงเยอะ ที่เหลือถ้าต้องการปกปิดอะไรให้แนะนำใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วช่วงนี้เราจะใช้ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์แบบเฉพาะจุดนะคะ แต่เราจะใช้รวมกันเลยทั้ง ปกปิดตรงรอยดำแผลเป็น แล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วเกลี่ยเลย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เกลี่ยไม่ค่อยยาก แล้วก็ปกปิดดีพอสมควร อาจจะมองไม่เห็นว่ามันนั่นอะแต่เรื่องปกปิดอะเรารู้สึกว่าเรื่อง ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่สีดำอะมันปกปิดโอเคมากๆค่ะตัวนี้ เราก็จะมาลงตัวแป้งกัน หลังๆแป้งในการลงของเราเราค่อนข้างที่จะแบบว่า ลงทั่วหน้าเยอะนิดนึงเลยนะคะแต่แค่ว่าขึ้นอยู่ปริมาณที่เราจะลงว่าจะเยอะขนาดไหนนะคะนี่นะคะการลงแป้ง อันนี้มันเป็นแป้งที่ค่อนข้างที่จะแบบปัดแล้วมันสวยอะมันแบบทำให้ผิวระเบอขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้แปรงก็ใช้กิโกะเช่นกัน แป้งตัวนี้ก็ของกิโกะนะคะ ตอนสมัยก่อนเราจะปัดกรอบหน้าใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าหลังๆเรา มีความแบบว่าขอนิดนึง ไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องการเบลอผิวเราแนะนำตัวนี้ปัด ตรงที่เราต้องการนะคะแล้วถ้ารู้สึกว่าตัวเนี้ยมัน ทำให้แบบผิวโก้หรือผิวฉ่ำมันน้อยลงเราแนะนำว่า ใช้ แป้งอีกตัวหนึ่งในการลงนะคะแต่วันนี้เราเน้นแบบว่าเอาแบบประมาณนี้แหละแต่เราจะขอแบบมีความ ไวขึ้นนิดนึงเราก็จะใช้ตัวที่เป็นแป้งสีๆแบบนี้นะคะซึ่งเราจะไม่ใช้แป้งอย่างนี้นะเพราะว่ามันเลอะรองพื้นมันมันจะเลอะสีเนื้อมันจะไม่โอเคเราใช้แป้งแบบนี้ในการปัด เราใช้สองแป้งที่ปัดแป้งนะโดยปกติ โอเคมีความสดใส ขึ้นมานิดนึง ลง eye primer แล้วก็ eye shadow ที่เป็นลุคที่แบบว่า มีความแบบ สีร้อนแรง อันนี้ eye primer เราใช้ตัวของกิโกะนะคะในการลง ที่เราลง eye primer เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการเขียน eyeliner นะคะ แต่เรารู้สึกว่าบางวันก็เลอะบางวันก็ไม่เลอะอาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าเขียนหนักไปหรือบางไปหรือหนาไปอ่ะมันก็มีโอกาสเลอะได้หมดแหละแต่แค่ว่าขึ้นอยู่กับวันนั้น เขียนพอดีหรือเปล่า <laughs> เลอะมากเลอะน้อย อ่านะมันแค่แบบว่าของเราที่เจอเป็นแบบว่า ชอบเลอะตรงเนี้ย เราเลยจะลง eye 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 primer ตรงเนี้ย ลงช่วงที่ชอบเลอะตรงข้างล่างเนี่ยลงเลย หนึ่งเลยถ้าลงช่วงเนี้ยมันจะแบบ ทุกอย่างมันจะติดทนขึ้นนะ <laughs> อย่างที่เราบอกมันคุ้มมากนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ Best Love เดี๋ยวจะใช้โทนแดงเนี่ยแหละ แต่แค่ว่า base อัน base color เราขอใช้ที่แบบว่ามีความเนื้อเนื้อนวลนวลส้มๆหน่อย หรืออาจจะเป็นชมพูนะคะ อาจจะใช้ตัวนี้นะคะ เพราะรู้สึกสีส้มอาจจะไม่เข้า เราจะใช้สีชมพู shimmer นี้เป็น base color ในการลง แล้วแปรงที่ใช้ก็เป็นแปรงที่ Etude เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Hershey ของแบบเป็นรุ่นคอลเลกชันเก่านะแปรงตัวนี้ เดี๋ยวเราจะใช้สีชมพูตัวนี้ที่มีความ shimmer ในการลง base color เพราะว่า เดี๋ยววันนี้เราต้องการให้มันมีความแดง แต่ถ้าถ้าแดงทาแดงเดียวๆเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ เราต้องการที่แบบมีความ สี base ตา มีความอมชมพูแบบปรับให้มัน balance กัน เป็นลุคที่แบบค่อนข้างแฟนซีพอสมควรนะคะ หรือว่าใครที่ชอบแต่งหน้าสดๆอยู่แล้ว หรือแต่งหน้าเข้มอยู่แล้ว น่าจะชอบลุคนี้เวลาแบบไปข้างนอกอะไรเงี้ยเนาะ ไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะชอบลุคนี้นะ ต่อไปนะคะ เราจะขอใช้สีที่มีความเข้มขึ้นมา เป็นสีนี้ เราใช้แป้งเดิมในการลง วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะแต่งหน้าสด ให้ทุกคนดูว่าเป็นประมาณไหน นี่คือของจริงแบบหืมตาดุไปไหน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แดงอมส้มตัวนี้ มันเป็นแบบ shimmer นะคะ ในการลง เพราะรู้สึกว่าแดงตัวนี้มันสวย เอาจริงๆมันก็ไม่ต่างกันหรอก ในการลงสีตะกี้กับตัวนี้ผสมกัน เพราะมันเป็นโทนแดงทั้งคู่นะคะ วันนี้ก็อาจจะแน่นนิดนึง ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่กลืนเราแนะนำแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราใช้แป้งนี้เป็นแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะโอเคกว่า อันนี้เป็นคอลเลกชันแปรงของบล็อกเกอร์ชื่อดังของประเทศไทยนะคะ ซึ่งจำชื่อย่อไม่ได้แล้ว ต้องขออภัยด้วยที่จำไม่ได้ แต่ ค่อนข้างที่จะแบบ เขาทำผลแปรงได้ดีมากเลยชอบ เนี่ย อ่ะ blend ทุกอย่างมันก็ ที่แบบว่ามีความแบบ ทุกอย่างมัน soft ลงพอ blend นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า glitter สีทอง ค่อนข้างที่จะแบบทองทอง ในการลง เพราะเขาเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราแต่งตาโดยที่ไม่ลง glitter ไม่ลงอะไรเลยมันไม่ได้ พอลง glitter มันเหมือนกลายทุกอย่างมันเบลอ ความแบบสดใสหรือความฟุ้งอ่ะ มันจะแบบ soft ลงมา เอ้ยไม่ใช่ความฟุ้งดิ ความที่แบบเข้มจัดๆอ่ะ มันจะ soft ลงมา ทำให้ทุกอย่างแบบ เอ้ย อันเนี้ยมันคือการแต่งหน้าที่แบบดูแฟนซีอ่ะ มันไม่ได้ดูแบบ แบบหืม นางแบบขนาดนั้นนะคะ พอลงไปเสร็จแล้วประมาณนี้ ในการแบบแต่งตาแล้วไม่เขียนคิ้ว เขียนคิ้วก็ตัวเดิมค่ะ เป็นกิโกะ ที่พูดน้อยมาก เพราะเรารู้สึกว่า ถ้าเราพูดคลิปมันจะยาวมาก เราจะไปแบบไวแล้วก็ จบเร็ว เสร็จแล้วนะคะ ถ้าในกรณีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันบางไปแนะนำว่าใช้ ตัวที่เป็นฝุ่น นี่ก่อนลงนิดนึง ลงตรงที่แบบขาดหายอะ หรือลงตรงที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลง ทุกอย่างมันจะ ดูโอเคขึ้น เสร็จแล้วนะคะ กันน้ำแค่ไหน อันนี้ก็เช่นกันนะคะ คืออย่างที่บอกบางวันเรารู้สึกใช้แล้ว ไม่เลอะก็มี หรือบางวันก็เลอะก็มี <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าที่มันเลอะเป็นเพราะว่าอันที่เราเขียนเข้มไปหรือเปล่า ในการเขียนอายไลเนอร์ละ อาจจะแบบไม่ได้เขียนแบบหมูเส้นตรงกิบ เราเอาเอาที่เราไหว ของเราอะเราจะเลอะมากใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ มันจะเป็นตัวฟองน้ำอย่างเงี้ย คือ จับ แล้วก็ลูดเหมือนเช็ดออกอะมันแต่มันไม่ได้ออกนะ มันเช็ดในส่วนที่แบบมีความหนา มีความ ครีมติดอะเอาออก แต่สีมันยังอยู่นะคะ เขาบอกมันมันช่วยให้มันติดทนขึ้น แล้วมันแนบเนื้อขึ้น อะไรส่วนเกินก็คือให้ มันจะช่วยให้มันแบบว่า นั่นขึ้น เนี่ยเสร็จแล้วนะคะมันแบบเบาๆนิดหน่อย จริงๆแล้วแต่นะ บางคนไม่ปัดแก้มก็ได้ แต่เรารู้สึกว่ามันมันขาดอะมันไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะขอใช้ปัดแก้มแบบซอฟต์ๆดีกว่า เพราะรู้สึกตาตามแน่นแล้ว มันไม่จำเป็นต้องแบบ นั่นกว่านี้นะคะ ปัดแก้ม Etude Collection Christmas ในปี สองพันสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ the best มาก เดี๋ยวเราจะมีคลิปรวม ปัดแก้มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะขึ้น หกห้า แล้ว ปี หกห้า เนี่ยปัดเป็นปัดแก้มที่แบบว่า ไม่เห็นสีอะไรเลย สีแบบบางบาง แต่โดยปกติปัดแก้มเกาหลีมันก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราชอบ มันแบบไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแต่งมาพลาด ปัดให้เหอะ เพราะว่ามันแบบธรรมชาติมากนะคะ ปัดให้แบบ สดใสขึ้นนิดนึงว่าจะผสมหรือ ใช้ตัวเดียวดี เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น matte แต่สีสวยนะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็น gloss เดี๋ยววันนี้ลองใช้ matte ละกัน ถ้าไม่ work ก็ค่อยเติม gloss เข้าไป ของกิโกะนะคะตอนนี้ เพราะวันนี้เราแบบแต่งโทนแดงก็ต้องนิดนึงนะคะ แต่งแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอฉ่ำนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ แต่ตัวเนี้ย มันมีความแบบ ลองรัดตีนนิดนึงนะ ต้องบอกไว้ก่อนตัว Etude ตัวนี้นะคะ เป็นตัว gloss ของเขา ซึ่งเบอร์ที่เราใช้ก็เป็นเบอร์ อาร์ ดี สามศูนย์หนึ่ง ผสมกับกิโกะรุ่น matte นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์แปด ตัวนี้ โทนชมพูแดง จริงๆอะของจริงอะมันแดงมากนะ แดงออกม่วงๆนะคะ แต่แบบว่าในกล้องด้วยว่าแสงต่างๆ มันจะ ช่วยให้มันดู soft ลง หรืออยู่ในกล้องมันจะดูแบบสีเจือจางนิดนึงนะคะ แต่จริงๆคือแต่งเข้มมาก ปกติเราจะไม่แต่งจัดขนาดนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนน่าจะรู้ดีว่า <laughs> เราเป็นคนที่ค่อนข้างแต่งแบบ ดูเหมือนไม่แต่ง <laughs> นะคะ ก็นี้ก็จะเป็นลุคแบบว่า summer ในการลุคช่วงฤดูหนาวจะ summer ทำไม <laughs> แต่อยากแต่งโทนแดงบ้าง เพราะว่าเราไม่ค่อยได้แต่งโทนแดงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่สวยนะ ลุคนี้สวยนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เรื่องอายไลเนอร์เดี๋ยวต้องลองดูระหว่างวันว่า เฮ้ยมันเลอะไหมอะไรอย่างนี้นะ บางวันก็ไม่เลอะ บางวันก็เลอะก็มี นะคะ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ให้คุณทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เยอะๆด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาก่อนจากคุณนะคะ บ๊ายบาย